สวัสดีครับวันนี้ผมแกรี่ชัยศรีนะครับเป็นนัก ฟุตบอลทีมเมืองช้างยูไนเต็ดนะครับเป็นสโมสรของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แกรี่ชัยศรีนะครับมานะครับฝึกวิ่งสปีดต้นโดยนะครับวิ่งลากนะครับลากยางรถยนต์นะครับ ในการเล่นฟุตบอลนะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับความเร็วนะครับซึ่งถ้ามีสปีดต้นที่ดีนะครับทำให้เรานะครับ ได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปนะครับฝึก วิ่งนะครับให้มีความเร็วนะครับให้มีสปีดต้นนะครับที่ดีนะครับซึ่งนะครับเป็นการอาวิ่งลากนะครับยางรถยนต์นะครับวิ่งลากยางรถยนต์นะครับ มันยางรถยนต์เนี่ยมีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักพอสมควรนะครับเวลาเราวิ่งนะครับตัวเปล่านะครับเราจะวิ่งเร็วนะครับทำให้มีสปีดต้นที่ดีแล้วก็จะทำให้เรามีความได้เปรียบนะครับได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ จบไปแล้วครับสำหรับการฝึกความเร็วนะครับ สำหรับการฝึกสปีดต้นนะครับยังไงนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube เมืองช้าง United ของเรานะครับ ผมแกรี่ชัยศรีนะครับ เป็นนักเตะนะครับเมืองช้าง United นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับจะพาทีมเมืองช้างยูไนเต็ดนะครับ ขึ้นลีกอาชีพให้ได้นะครับเป้าหมายของเรานะครับขึ้นนะครับต้องขึ้นไทยลีกสามนะครับให้ได้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพจของเรานะครับเมืองช้างยูไนเต็ดครับวันนี้ขอสวัสดีครับ